แล้วผมเป็นนาคอยู่ตั้งสามเดือน เป็นนาคอะสามเดือนนาคนี่คือเข็มเล็กสุดในวัด คุณเข้าใจไหม หลวงพ่อนี่พินใหญ่สุด ถูกไหมนาคเสร็จค่อยมาเป็นเณรมาเป็นพระแล้วก็พระนำสวดแล้วก็ค่อยเจ้าอาวาส ผมไปเป็นนาคต้องสามเดือนในขณะที่วัยรุ่นทุกวันเนี้ยเป็นนาคสามวันบวชอาทิตย์หนึ่ง เพื่ออะไรบวชเพราะต้องการแต่งงาน แต่วันนั้นผมบวชเพราะผมต้องการหลุดออกมาจากความทุกข์จริงๆนะฮะ แล้วก็มีช็อตสำคัญก็คือ ตอนไปหลงป่าจังหวะเดินเปลี่ยนหมู่บ้านนี่แหละผมก็พระวัยรุ่นไงฮอตฮอตฮอตในพระธรรมกูเดินนำหน้าเลย เดินนำหน้าเสร็จเลี้ยวผิด เลี้ยวผิดเสร็จแล้วก็ไปเรื่อยแล้วก็เข้าไปน่ะแล้วรู้ตัวว่าหลงอ่ะจังหวะนั้นอ่ะเราโอ้โหไม่น่าเชื่อยังจำความรู้สึกนี้ได้เลยนะคุณเคยดูหนังเรื่องเจ็ดสิบสองชั่วโมงไหมที่ที่ที่มันไปแล้วตกลงไปแล้วมือโดนหินอ่ะคุณจะได้รู้ว่าจังหวะที่มีแต่คุณกับจิตคุณอ่ะ face to face อ่ะ เป็นยังไง ซึ่งตรงนี้จริงๆก็ต้องขอบคุณเมลเบิร์นเพราะเมลเบิร์นฝึกทักษะหนึ่งให้ผมตั้งแต่เด็กคือบทสนทนาภายในกับตัวเองเพราะผมไม่ได้อยู่กับใครเลย คุณ เรียนกันอยู่ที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 ่บ้านเนี่ยคุณกลับบ้านไปคุณก็เจอพ่อแม่คุณก็คุยกับใครบางคนผมเปิดเข้าไปผมเจอแต่ห้องมืดๆกับกีตาร์ แล้วก็หนังสือเพราะฉะนั้นผมคุยกับตัวเองบ่อยมากผมได้ยินทุกคำที่ผมพูดกับตัวเอง แล้วตอนหลงป่านั่นนะครับก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ทำให้เรารู้เลยว่า ว่า ว่าชีวิตมันมีคุณค่าขนาดไหนอะ จริงๆผมจำได้เลยจังหวะผมหลงอะผมคิดถึงเพื่อนผมคิดถึง
แล้วมีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ออกมา
เอ่อ ใช่เพราะความรู้สึกเป็นอย่างนั้นเลยนะครับแล้ว มีอยู่ช็อตหนึ่งที่ปีนน้ำตกขึ้นไปเพราะเรารู้ว่าถ้าเกิดหลงเนี่ยต้องวิ่งเข้าหาน้ำ เพราะว่าน้ำจะต้องมี life ก็คือมีชีวิตอยู่จะต้องมีหมู่บ้านอยู่ก็เดินทะลุเข้าไปครึ่งวันกว่าจะเจอ แล้วพอเจอน้ำตกก็พยายามปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปจะตกลงมาตุ้มใจเสียดิจำได้เลยน้ำตาแบบน้ำตาไหลออกมาอย่างเงี้ยนิดนึงเลยแล้วก็ตั้งสติ นะครับ แล้วก็สวดพาหุงชินบัญชร จริงๆแบบตั้งงั้นเลย นะครับนี่ก็ยังไม่เคยเล่านะเรื่องนี้ แล้วพอตั้งเสร็จปุ๊บก็แบบอันนั้นคือ fear จริงๆคือ fear มาละ fear นะครับแล้วก็ได้กลิ่นกำยานกับหลวงพ่อ ก็ได้กลิ่นกำยานหลวงพ่อนะครับ ก็รู้สึกโอ้กู safe แล้วถ้าอย่างนี้หลวงพ่อส่งสัญญาณมาแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งสติใหม่แล้วก็ปีนขึ้นไปใหม่พอปีนขึ้นไปเสร็จ เราก็มองไปตรงนั้นเจอเสือ เจอเสือแล้วเฮ้ยเสือจริงเหรอวะ แม่งวัววัว วัวเออ วัว
สรุปเป็นวัวใช่ไหมพี่อ๋อโอเค
เป็นวัวสรุปเป็นวัว สรุปเป็นวัว
ไม่กำลังคิดว่าถ้าถ้าผ่านเสือมาได้นี่พี่นับถือมาก
<laughs> นะครับ
กำลังจะถามว่าโดดลงกลับไปที่เดิมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นวัว พอเป็นวัวเสร็จปุ๊บอะจังหวะนั้นอะมันเปลี่ยนจากนี้เลยนะจังหวะแบบแบบชิปลอสแล้ว ชิปลอสแล้วกับ กับความหวังแล้วเว้ยเราได้เห็นอีกอันนึงเลยว่าอ๋อความหวังแม่งมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามีวัวแสดงว่าต้องมีชาวเขา เออแล้วใช่แล้วก็เดินไปที่วัวนะก็เจอชาวเขาเจอชาวเขาแล้วไม่น่าเชื่อชาวเขาโอ้ ข้ามข้ามคือรู้กันทั้งหมู่บ้านแล้วว่าพระหาย จริงๆผมก็ไม่รู้เขาติดต่อกันยังไงไม่รู้ไม่มีเพจเจอร์ไม่มี mobile phone นะแต่ผมไม่ได้ไปโผล่หมู่บ้านเดิมนะผมไปโผล่อีกหมู่บ้านหนึ่งเลยอะแต่หมู่บ้านนี้รู้ว่าพระหายมีพระหายอยู่ตอนเนี้ย แล้วเขาก็พาผมเดินไปหาหลวงพ่อข้ามไปอีกอะสองสามชั่วโมงไปเจอหลวงพ่อไปเจอหลวงพ่อเสร็จผมก็ หลวงพ่ออ่ะใจเย็นไม่มีอะไรละไม่มีอะไรละนั่นแหละเป็นประสบการณ์วันเดียวแต่ แบบโอ้โหจำไปตลอดชีวิตอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมผ่านประสบการณ์พวกนี้ผมเลยไม่เคยสะสมสิ่งของเลย
เขาเรียกประสบการณ์เฉียดตาย
ใช่ประสบการณ์เฉียดตาย
อืม
ผมเลยแบบสะสมแต่ประสบการณ์เพราะมันมันมันฝัง อออยู่ในใจมากเนี่ยครับผมแล้วแล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการบวชก็คือได้รู้เลยว่า คำว่าสังขารน่ะไม่ใช่สังขารแบบแก่ลงนะการปรุงแต่งอ่ะ เออมันเป็นยังไง นะครับความไร้ตัวตนของความคิดเนี่ยมันเป็นยังไงอนิจจังวัตสังขาราอุปทาวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโขเนี่ยมันน่าเบื่อ ขนาดไหนสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัตถนิพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยาว่าทางออกแล้วมันคือควรต้องไปทางไหน
ของของพี่นอยอ่ะพี่ฟังแล้วมันเหมือนกับ พี่ว่าคนไหนก็ตามที่เจอประสบการณ์เฉียดตายเร็วอ่ะมันจะมีบางอย่างที่มันทำให้เราไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ อย่างพี่อ่ะเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าพี่ รถชนนะครับคือวันรับปริญญาพี่เป็นคนเพื่อนพี่อ่ะก็รับปริญญากันใช่ไหมเขาก็แค่งงว่าพี่หายไปไหนแล้วตอนเย็นอ่ะเขาก็มาที่โรงพยาบาลห้อง ไอ ซี ยู อย่างเงี้ย มีแบบ
มันวันรับปริญญาเลยเหรอคะพี่ตั้ม
พี่ชนก่อนคืนก่อนรับปริญญา
โอ้
แล้วก็คือ แม่แม่บอกว่าพยาบาลก็บอกว่าเนี่ยเป็น คนที่มีคนมาเยี่ยมเยอะสุดเลยอ่ะเกือบทั้งคณะเพราะว่าเขาก็มาเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้รับปริญญาเพราะว่าเรารถชนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย คือตอนนั้นเป็นความเซ็งอ่ะเพราะว่าพี่แต่งเพลงแต่งเพลงให้กับวันสุดท้ายของของพวกเราโดยจะร้องในงานปาร์ตี้ตอนคือรับปริญญาครับหลายๆอย่างเลยนะครับแล้วก็แผนงานต่างๆมันก็มันก็พังหมดอ่ะนะครับก็เลยแบบตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกคือแล้ว พี่อยู่ประมาณสองเดือนแต่ว่าพักฟื้นประมาณปีหนึ่ง เราก็ฝันร้ายอะประมาณปีหนึ่งคือฝันภาพแบบรถชนอะประมาณปีหนึ่งเหมือนในหนังเลยแต่ว่าน่ากลัวกว่าแล้วก็แล้วก็นานกว่า ตอนนั้นก็แบบ เหมือนกับหายไปเลยปีนั้นนะครับ เออก็ยังรู้สึกว่าทำไมทำไมโชคร้ายแล้วก็เราก็มีบันทึกของเราเรากลับไปอ่านโอ้โหแบบเวลาอยู่กับตัวเองตอนนั้นนี่มันแบบมันจะมองโลกในแง่ร้ายมากครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่พอผ่านมาได้ใช่ไหม พี่ว่าเหตุการณ์นั้นน่ะ มันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตมันคือจุดที่ทำให้เรา เหมือนกับ เข้าใจคุณค่าของเวลา คือยังรู้สึกเลยนะว่าถ้าไม่นับการเจ็บตัวนะ รถชนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดกับพี่เฮ้ยจริงๆเพราะว่าเพราะเหมือนกับคนอื่นอาจจะยังแบบใช้ชีวิตเหมือนกับว่าเราอมตะไงไม่ได้เห็นว่าต้องกอดพ่อแม่ตอนจากพี่อะรู้สึกแต่ตอนนั้นเลยว่า เราคิดถึงใครเราก็บอกเขาว่าคิดถึงเราอยากกอดพ่อแม่ก็กอดอยากโทรศัพท์ไปหาใครก็ทำคือเรารู้สึกว่าคนเราตายกันง่ายมากอะนะครับเราก็แล้วตอนนั้นเนี่ย พอพอตอนพักฟื้นก็คิดว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเราเนี่ยสามารถมีประโยชน์ด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตได้เร็วอย่างเงี้ยครับแต่พอทำงานประจำอ่ะมันเหมือนบรรยากาศมันหล่อหลอมให้เราลืมเรื่องนี้ เจอถ้าเราเข้ามาสู่ มาหาแบบค้นหาเราจำได้จากจากหนังบางเรื่องเงี้ยตอนนั้นก็บอกน้องหลายรอบแล้วว่าเจอรี่แม็กควายหนังเรื่องเดียวกับคุณวงศ์ทนงที่เขาตั้งอาเดย์ครับคือเรื่องเดียวกันเลยแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้นี่หว่าอย่างเงี้ยก็เลยแบบแล้วประกอบกับเราจำได้ว่าเราตอนรถชนเรานอนบนเตียงปีนึงอ่ะเราคิดว่าเราจะทำอะไรบ้างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราแบบ หาเครื่องมือแล้วก็มาเจอธุรกิจเนี่ยธุรกิจแอมเวย์เนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เหตุการณ์ที่ มันเลวร้ายมากๆครับน้องๆถ้า เราผ่านไปได้แล้วเรา คิดกับมันถูกทางเนี่ย มันจะเป็นเหมือนต้นทุนราคา คือเป็นต้นทุนราคาแพงที่มีผลประโยชน์เขาเรียกมีผลดีมากๆกับชีวิตเราครับ เราจะเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งไม่เหมือนเดิมเหมือนแบบเหมือนฟีนิกซ์อ่ะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ ความความคิดความเข้าใจหรืออะไรต่างๆเนี่ย ดีไม่ดี ดีกว่านายกอีกนะ สมาคมแต้จิ๋วอะไรอย่างนี้นะครับคือ <laughs> พี่คิดพี่พูดอย่างนี้จริงๆนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดตลกนะพี่จะบอกว่า ไอ้ไอ้การที่เราผ่านสู่การเฉียดตายเราจะเข้าใจว่าเออมนุษย์มันแค่นี้แล้วก็เวลาเรามีคุณค่าเวลาเรามีจำกัดความสำคัญของคนสำคัญ พี่ ชอบประโยคนี้มากซึ่งมันตรงใจคืออย่างคำว่าขอโทษเนี่ยพี่พี่เป็นคนที่ขอโทษคนง่ายนะไม่ใช่ว่าพี่ทำผิดบ่อยนะ พี่ไม่ได้ขอโทษเพราะพี่รู้สึกว่าพี่ผิด แต่พี่ขอโทษเพราะพี่แคร์ เข้าใจไหมครับคือถ้าเราแคร์ใครอ่ะ เราขอโทษได้เลยอ่ะไม่ต้องไม่ต้องดูว่าใครผิดหรอก พอเข้าใจใช่ไหมครับประมาณนี้คือสิ่งที่ได้ครับ